บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง
เธอไลฟ์ไหมฉันอยากจะพูดช่องเธอได้ไหม
พูดเรื่องอะไร
อ้าวก็เขาบอกว่าหวังดีผัวเขาน่ะหวังดีมาเตือนไอ้นกฮูก
เตือนเรื่องอะไร
เตือนเรื่องเวลา
เวลาอะไรเวลาของใครของมันทำไมต้องไปเตือนเขานี่ เอาเก้าอี้มาหนู
อยากถามนะคะ
เอาเก้าอี้มาหนู
คุณป้าขาไอ้นกฮูกน่ะคุณมาบอกให้ พ่อแบมเปลี่ยนเวลาน่ะพ่อแบมไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยนะคะคุณมาเปลี่ยนให้เปลี่ยนเวลาน่ะ
เออ มันไม่ใช่เวลาของใครข้องมันพ่อแบมก็อยู่เวลาของพ่อแบมไม่เกี่ยวกับใครเลย
โอ โอ้ วิ่งมาแล้วบอกว่าหวังดีกับครอบครัวเขาเอ้าคุณหวังดีอะไร
อืม
เป็นอะไรหลาย
ไม่ เห็น
โอ้โห
คุณป้าขาน่ะมาค่ะคุณป้าขาน่ะมาบอกว่าหวังดีนะกับไอ้น้องฮูกน่ะเป็นคนหวังดีผัวคุณป้าขาน่ะเป็นคนหวังดีค่ะมาบอกให้ มาพูดเรื่องเวลาหวังดีกับพ่อแบม
ก็จะเอาไป
พ่อแบมไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย พ่อแบมพูดความจริง เวลาความจริงพูดเหมือนกันทุกครั้งค่ะพ่อแบม
เออเปลี่ยนไม่ได้
คุณน่ะมาบอกให้เราเปลี่ยนเวลาทำไม คุณป้าขาเข้าใจด้วยนะคะ
อืม เวลาของพ่อแบมก็คือเวลาของพ่อแบม
คุณ พ่อ โอ้พูดดีใส่ตัวพูดชั่วใส่คนอื่นค่ะ ฉันเห็นแล้วไลฟ์เมื่อกี้น่ะบอกว่าผัวเขาดีดี
อืม ดีจะเป็นจำเลย
ลุงมัก ดีบอกว่าหวังดีกับครอบครัวเราไม่ต้องหวังดีหรอกค่ะ
ป่ะ พวกเราอยู่ได้
เราไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเหรอ
เขาว่าในนี้ เขาว่าในนี้ถ้าเป็นเวลาให้เขานะเขาใช้หนี้ให้
อ๋อเหรอ อ๋อแบบนั้นเหรอลุงมักอ๋อฉันไม่รู้ค่ะ โอ้มาพูดจนมเป็นตุเป็นตาผัวเขาดีนะดีหวังดีหวังดีกับครอบครัวเราเอา
ไปแล้ว ว่าจะมาใช้นะเวลามาเออ
หวังดีอะไรคะ คุณพจน์ผู้ต้องสงสัยแล้วก็คุณผู้ต้องหาค่ะ เพราะเราพูดความจริงค่ะพ่อแบมพูดความจริงความจริงพูดเหมือนกันทุกครั้งค่ะ
เวลาใครเวลามัน
เวลาใครเวลามัน
ถ้าคุณเปลี่ยนเวลาให้ผมผมจะใช้หนี้ให้คุณ 400,000 นะ
คุณไม่ต้องมาพูดดีเหลือเกินป้าพูดว่าผัวเขาน่ะหวังดีคุณป้าขามาบอกว่าผัวหวังดีหวังดีกับครอบครัวเรา ขี่รถมาถึงบ้านเราน่ะมาบอกให้เราเปลี่ยนเวลาน่ะหวังดีค่ะ
อืม
คนละเวลาคน
เอา คนละเวลาค่ะ
ไปคนละที่ก็ไม่ได้เห็นกัน
แม่แบมของขึ้นเลยนะคะ
เวลาใครเวลามัน
อืม
เห็นแล้ว
เวลาเราพูดเหมือนเดิม
อย่าไป อย่าไปขึ้นเดี๋ยวเขาใช้หนี้ให้
เหรออ๋อตายแล้ว
เอาเก้าอี้มานั่งเนี่ย
ตลกมากเลยอันนี้ขอ
เออ
ฝากไปถึงคุณป้าขาด้วยนะคะ ไม่ต้องมาหวังดีกับครอบครัวเราค่ะ
เข้า พวกเรา
หวังดีกับผัวตัวเองครอบครัวตัวเองเอาตัวให้รอดก่อนเถอะค่ะ
ถูกต้อง
นะคะ
ถูกต้อง
ตามนั้นนะ
โอ๊ย
เพราะว่าพวกเราน่ะแบบ
บอกว่าเขามาหวังดีขี่รถมาบอกโอ้ตาย
<laughs> พวกเราไม่ได้ทำผิดไงไม่ต้องมาหวังดีกับพวกเราหรอก
งงค่ะ เราไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยนะคะ คุณเองอ่ะเดือดร้อนอะไร คุณนะมาให้เราเปลี่ยนเวลาน่ะ
ถึงได้มาเตือน ถึงได้มาหวังดีกับเราเนาะ
นะคะโอ้มาหวังดีในป้าถอนบอกว่าผัวค่ะเนี่ยหวังดีเป็นคนดีเหลือเกิน
<laughs>
ตายแล้วแม่แบม
ดีนะถ้าออกอาการแบบนี้หนูก็ไม่เอานะดีแบบนี้หนูไม่เอาหนูกลัว
เดี๋ยวไปซื้อไก่ก่อน ไก่ไปวัด
จำ
<laughs> หนูไม่ค่อยได้ดูหนูไม่ค่อยได้ดูไลฟ์สดหนูไม่ค่อยได้ดูข่าวนะแม่หนูก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เขาเกิดอะไรขึ้น
ได้อยู่ ที่ที่ข้านทอง ลุงหมอกพูดใหม่ดังๆครับ
อันนี้ก็ไม่ดู
เออ
เพิ่งรู้ว่าแม่แบม
หนูไม่ค่อยได้ดูข่าวหนูอยู่กับน้องนักข่าวหนูไง
เพิ่งรู้แม่แบมมาพูดนี่แหละว่าแม่แบมเข้าไปดูมา
หนูก็ทำกับข้าวทำอะไรกินกันไงแม่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาว่าอะไรพวกเรามากไงเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจไง
ไม่คือเราก็ไม่ได้ดูไง
บางที เราดูสื่อใหญ่ๆบางทีเราก็น้อยใจนะเวลาเอาข่าวเราไปแบบนึงแล้วไปเสนอเราอีกแบบนึงเราก็น้อยใจอยู่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรไงเราให้ความจริงไงถึงจะไปบิดเบือนก็เปิดมาสิมาฟังจากปากเราเองสิว่าเราพูดยังไงไงแต่เขาไปออกข่าวก็เป็นอีกแบบนึงก็
ไม่ความหมายก็ต่าง
ต้องเอาความจริงเราออกมาพูด พูดเต็มอันนั้นเลยเพราะเราพูดความจริงนะหนูไม่เคยกลัวนะ
เขาบอกให้เวลาตรงกับเขานะเขาจะใช้หนี้ธกสให้
ไม่เวลาใครเวลามัน
เอาก็เวลาเราก็เวลาเราสิเราไม่ได้โกหกเวลา
อืม
เราไม่ได้ไปด้วยกันจะได้ให้พอดีกัน
นี่